สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาเล่านะครับความภาคภูมิใจนะครับของคนไทยทุกคนนะครับจากเกียรติประวัตินะครับของทหารไทยทหารกล้านะครับบรรดาผู้ชายนะครับแล้วก็ผู้หญิงนะครับที่ยอมเสียสละปกป้องชาติบ้านเมืองนะครับหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำเพื่อนๆทราบหรือไม่ครับไม่ว่าจะเกิดกรณีใดๆก็ช่างนะครับในการทะเลาะกันนะครับทางการเมืองระหว่างประเทศนะครับแม้กระทั่งไทยและสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อนสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ประเทศใหญ่ๆในโลกใบนี้นะครับจะค่อนข้างเกรงอกเกรงใจกับประเทศไทยนะครับการพูดอะไรเนี่ยที่เป็นความรุนแรงเนี่ยเขาจะหลีกเลี่ยงครับเพื่อนๆเขาจะให้เกียรติมากเลยนะครับหลายอย่างครับเพื่อนๆนะครับจะสังเกตได้นะครับนโยบายอะไรก็ช่างนะครับที่ประเทศเราเนี่ยครับมีปัญหานะครับกับประเทศใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆมักจะถูกหลีกเลี่ยงถ้อยคำหลายๆอย่างนะครับที่มันรุนแรงนะครับผิดกับว่าเวลาเขานะครับแสดงความคิดเห็นใดนะครับกับประเทศคู่กรณีนะครับเพื่อนเขาจะโอ้โหเอาเป็นเอาตายเลยนะครับหรือแม้แค่ว่าหรือแม้แต่เขาจะแสดงความคิดเห็นใดๆนะครับเกี่ยวกับการพาดพิงนะครับประเทศต่างๆนะครับโอ้เขาไม่ค่อยปราณีใครนะครับแล้วเขาค่อนข้างรุนแรงมากนะครับแต่ประเทศไทยเนี่ยแปลกมากนะครับหลายๆประเทศยักษ์ใหญ่ในโลกนะครับเพื่อนค่อนข้างที่จะเกรงอกเกรงใจประเทศไทยนะครับก็มีแต่ประเทศไอ้เป๋อไอ้ป่องนั่นแหละครับเพื่อนๆ โอ้โห มาน้ำตาจะไหลไอ้โลตาโปนประเทศไหนเลยเพื่อนๆก็ไอ้ทาสนะครับไก่กันดารไงครับเพื่อนๆเมื่อไอ้ประเทศนี้คอยจะมาแตะนะครับมาเลาะมาเล็มมาหลืบอยู่นั่นนะหลืบอยู่อย่างเงี้ยแหละครับเพื่อนเกาะครับอยากดังอยากมีกระแสนะครับอยากมีอำนาจอยากจะแบบโชว์นะครับให้อเมริกาบ้างให้จีนรู้ว่าเฮ้ยกูเนี่ยแหมกูไม่ธรรมดานะกูเนี่ยสามารถนะสั่งการในประเทศไทยได้นะกูเนี่ยกล้าต่อกรอะไรทำนองนี้นะครับ โอ้โห แหมประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ได้ถือสาหาความเพราะอะไรนะครับอ๋อเขามองอ๋อไอ้นี่มันไอ้เป๋อไอ้ป่องไอ้เด็กเมื่อวันซืนนะครับไม่อยากมาสนใจนะครับถ้ามันไอ้นี่มากๆก็ตบกระบาลมันสักทีนะครับโอ้โหน้ำตาจะร่วงอ่ะเรามาเข้าสู่ประเด็นดีกว่าครับว่าทำไมนะครับต่างชาตินะครับอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยแหมถึงต้องมาจัดนะครับโคปาโกนะครับมาคอยฝึกคอยซ้อมรบกับประเทศไทยอยู่เรื่อยๆนะครับคอยเข้ามาป้วนเปี้ยนวุ่นวายเนี่ยไม่เคยหนีไปไหนจากไกลจากประเทศไทยเลยครับ โอ้น้ำตาจะไหลอ้าวทำไมล่ะครับเพื่อนทำไมนะสหรัฐอเมริกานะครับถึงไม่กล้าทิ้งประเทศไทยครับ <laughs> ที่เหลือมันทิ้งเขาหมดเลยนะครับเพราะว่าสมรภูมิรบในเวียดนามนะครับเพื่อนกองทัพไทยนะครับทหารไทยครับเพื่อนได้โชว์ศักยภาพนะครับของกองทัพนะครับแล้วก็ของทหารนะครับความสามารถความอดทนนะครับความเก่งกาจของทหารแต่ละบุคคลนะครับคือมีศักยภาพกันทั้งกองทัพเลยแบบตั้งแต่ระดับนายทหารนะครับไปจนถึงนะครับระดับนายพลนะครับผู้บังคับบัญชาการนะครับผู้สั่งการนะครับ อเมริกาทราบเรื่องนี้ดีครับเพื่อนๆและสหรัฐอเมริกาก็รู้ดีครับว่าพวกเขานะครับจะชนะเวียดนามเหนือได้นะครับก็ต้องใช้กองทัพผู้พิชิตอย่างกองทัพไทยครับเพื่อนๆอันนี้เขาทราบดีเรื่องศักยภาพทั้งๆที่จริงๆแล้วนะครับกองทัพไทยในสมัยนั้นนะครับมีอาวุธนะครับที่น้อยมากนะครับและเป็นอาวุธนะครับที่ใช้นะครับมาจากการตกหล่นนะครับในยุคสมัยของสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเขาถึงมั่นใจมากนะครับว่ากองทัพไทยเนี่ยจะสามารถพิชิตเวียดนามเหนือได้ครับเพื่อนๆแต่บังเอิญนะครับมันมีเหตุเฉยๆนะครับเหตุการเมืองนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยจำเป็นนะครับต้องตัดลดงบประมาณนะครับที่ส่งเข้ามาอุดหนุนนะครับพอกองทัพไทยเขาเห็นเอาเฮ้ยมันจะให้กูมาลบเพื่อใครล่ะแล้วงบประมาณจะเอามาจากไหนก็ไม่เอาดีกว่า <laughs> ก็อยู่เฉยๆแล้วรอมึงมีงบมาเมื่อไหร่ก็ไปวิ่งไปลบให้กันแล้วกันนะครับสไตล์คล้ายๆแบบว่าทหารรับจ้างนะครับเพื่อนๆ <laughs> ไทยฉลาดครับได้ผลประโยชน์อะไรก็เอาไว้ก่อนนะครับสหรัฐอเมริกาก็เลยจำใจนะครับต้องยอมแพ้นะครับสงครามนะครับในเวียดนามครับเพื่อนๆก็เลยยอมถอนทัพออกไปนะครับประเทศไทยก็เอากูอยู่ดีๆอยู่แล้วเรื่องอะไรกูจะไปหาเรื่องครับเงินที่มีก็เอาไว้ป้องกันดีกว่าเพราะอะไรเรายังไม่รู้เลยว่าถ้าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันถอนทัพออกไปแล้วมันกลับไปแล้วเนี่ยมันจะกลับมาช่วยอะไรเราหรือไม่นะครับไอ้เงินที่เราได้จากมาจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยในการอุดหนุนเนี่ยเราต้องมาเก็บสำรองไว้ก่อนเพื่อป้องกันประเทศนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อนเพราะตอนนั้นนะครับแหมประเทศในภูมิภาคนี้นะครับกำลังทยอยเป็นคอมมิวนิสต์กันครับเพื่อนๆ <laughs> น้ำตาจะร่วงนะครับแล้วมันก็เป็นจริงครับเพื่อนๆสหรัฐอเมริกาเนี่ยแหมบอกตรงๆเลยนะครับเขาคิดว่าไทยไม่รอดอยู่แล้วครับเพื่อนๆเขาไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้กลับมาสนใจใยดีเลยนะครับแหมตอนนั้นเศรษฐกิจเราก็แย่เลยนะครับประเทศเราก็กลายเป็นประเทศที่ประชาชนเนี่ยยากจนเลยนะครับเพื่อนๆขนาดลาวตอนนั้นนะครับ <laughs> แม่น้ำตาจะร่วงนะครับเวียงจันทร์ยังดูดีกว่ากรุงเทพอีกครับเพื่อนๆในช่วงนั้นนะครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อน <laughs> น้ำตาจะไหลนะครับหลังจากนั้นนะครับพอสหรัฐอเมริกานะครับยกทัพกลับนะครับก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับในลาวนะครับและกัมพูชาในเวลาถัดมาครับเพื่อนพอคราวนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับเพื่อนๆประเทศไทยนะครับก็ต้องเจอศึกนะครับและก็สหรัฐก็รู้ดีว่าไทยยังไงก็ไม่รอดนะครับ <laughs> แต่หารู้ไหมครับไปไปมามานะครับเพื่อนๆประเทศไทยนะครับเอาตัวรอดได้เฉยเลยนะครับแล้วก็เป็นประเทศเดียวซะด้วยที่เป็นประชาธิปไตยนะครับ <laughs> น้ำตาจะร่วงนะครับแหมมึงรอดมาได้ยังไงอเมริกายังนั่งเกาหัวงงๆเลยนะครับผู้พันของสหรัฐอเมริกานะครับก็เตือนประธานาธิบดีแล้วว่าเฮ้ยอย่าทิ้งไทยนะประเทศไทยเนี่ยทหารมันไม่ธรรมดานะครับเขาไม่เชื่อนะครับ <laughs> ตอนหลังนะครับก็เลยเริ่มมีการผูกมิตรไมตรีนะครับมีการเริ่มค้าขายซึ่งกันและกันระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกานะครับประเทศไทยก็ค่อยๆนะครับเก็บหอมรอมริบครับเพื่อนๆแล้วเราก็ช่วงชิงนะครับความเป็นเบอร์หนึ่งในภูมิภาคนี้นะครับในโซน ซี แอล เอ็ม วี นะครับเพื่อนๆจากประเทศที่ยากจนที่สุดนะครับพลิกขึ้นมานะครับเป็นประเทศที่เจริญที่สุดในภูมิภาคนี้นะครับในช่วงนั้นนะครับเราเจริญกว่าจีนอีกครับเพื่อน น้ำตาจะไหลนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับบูรพมหากษัตริย์ของเรานะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยพระองค์นะครับโอ้โหได้สร้างคุณูปการให้กับประเทศชาติมากมายเลยครับด้วยการวางโครงสร้างพื้นฐานทางด้านอาหารนะครับเพื่อนๆให้กับคนไทยเนี่ยกลายเป็นว่าคนไทยเนี่ยจากที่ยากจนอดอยากนะครับแล้นแค้นมากนะครับแถวอีสานเนี่ยไปดูได้เลยนะครับมีแต่ป่าเขาหัวโล้นไม่มีต้นไม้ <laughs> แล้วก็แห้งแล้งกันดารนะครับจนตอนนั้นนะครับมีอาหารมากมายมหาศาลจนถึงทุกวันนี้แหละครับเพื่อนๆและอีกพระองค์หนึ่งนะครับก็คือในหลวงองค์ปัจจุบันนะครับรัชกาลที่สิบนะครับเพื่อนๆท่านเป็นจอมทัพนะครับท่านเป็นผู้นำนะครับกองกำลังนะครับเข้าปราบปรามพวกคอมมิวนิสต์นะครับเพื่อนแล้วก็ให้กำลังใจนะครับสร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารนะครับให้กับราษฎรนะครับที่รู้สึกว่าสับสนว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นใครนะจะเป็นประชาชนจากฝั่งไหนจะเป็นประชาชนที่มีลักษณะการปกครองยังไงนะครับและในสมัยนั้นคอมมิวนิสต์นะครับกำลังรุนแรงมากเลยนะครับฝ่ายไทยนะครับทหารไทยกองทัพไทยชาวบงชาวบ้านเนี่ยค่อนข้างก็เรียกไม่มีขวัญและกำลังใจเลยนะครับในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับท่านยังหนุ่มยังแน่นสมัยที่ท่านยังหนุ่มยังแน่นเนี่ยท่านได้ออกนะครับไปให้กำลังใจนะครับในสมรภูมิรบที่น่าหวาดกลัวครับที่ไม่มีกษัตริย์องค์ไหนหรอกครับที่เขาจะไปนะครับในประเทศไหนยกเว้นกษัตริย์ของประเทศไทยทุกพระองค์นะครับก็แอดเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับกษัตริย์ของเราเนี่ยเป็นจอมทัพมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับพระองค์ไม่เคยมาเกรงกลัวอะไรหรอกครับไอ้เรื่องแบบนี้นะครับพระองค์เป็นห่วงเป็นใยราษฎรมากกว่าไอ้พวกสสนักการเมือง <laughs> น้ำตาจะไหลนะครับที่มาหากอบโกยผลประโยชน์แล้วก็ไอ้พวกพ่อค้าวันนี้ซะอีกนะครับต้องขอพูดวกมาเรื่องนี้นิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆแหมมันมีบางคนนะครับอยากเล่นการเมืองแล้วก็ไปใส่ร้ายพระองค์ท่านแอดฟังแล้วประชาชนคนไทยเกือบทั้งแผ่นดินนะเขาฟังแล้วเขาไม่สบายใจนะครับเพราะไอ้พวกนี้ไปหลอกมวลชนครับ <laughs> โอ้ยอ่ะเราไปเข้าสหรัฐต่อดีกว่านะครับคราวนี้สหรัฐก็มานั่งวิเคราะห์ครับเพื่อนๆทั่วโลกเขาวิเคราะห์เลยว่าเฮ้ยทำไมประเทศไทยเนี่ยมันถึงรอดจากคอมมิวนิสต์นะมันถึงรอดจากการโหลุมโจมตีลุมสกรรมจากหลายประเทศเหลือเกินนะครับเวียดนามนะครับลาวกัมพูชาถล่มเรานะครับเพื่อนๆไม่พอนะครับยังมีจีนนะครับเป็นผู้คอยสนับสนุนนะครับในการลำเลียงอายุอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับผ่านมาทางรัสเซียครับเพื่อนๆสหรัฐอเมริกาก็งงว่าเฮ้ยทำไมประเทศไทยเนี่ยประเทศเล็กๆเองนะทำไมสามารถต้านนะครับต้านทานกองทัพเวียดนามเนี่ยโอ้โหมันใหญ่โตมโหฬารแถมยังไปรวมกับกองทัพลาวและก็กองทัพเขมรครับเพื่อนๆที่ถล่มเราและเรายังไม่รู้เลยนะครับว่ามีทหารรับจ้างเนี่ยจากรัสเซียอีกเท่าไหร่นะครับที่เข้ามาผสมปนเปเนี่ยที่ไม่สามารถถล่มนะครับเข้ามาจนถึงในภาคกลางของเราได้นะครับและไม่สามารถบุกยึดเข้ามาในประเทศไทยได้นะครับเต็มที่ก็อยู่ได้ตามเข็บแนวตะเข็บชายแดนครับเพื่อนๆยึดแต่เขาสำคัญสำคัญไว้นะครับแต่เข้ามาข้างในไม่ได้นะครับพอสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนรัสเซียประเทศใหญ่ๆในโลกนี้เขามานั่งวิเคราะห์มานั่งคิดกันแล้วว่าอ๋อประเทศไทยเนี่ยนะครับมันมีศูนย์รวมใจครับเพื่อนก็คือพระเจ้าแผ่นดินนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับและก็ยังมีพระรัชทายาทนะครับก็คือ ในหลวงรัชกาลที่สิบองค์ปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เป็นจอมทัพนะครับคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะครับในกิจการหลายๆอย่างนะครับคือช่วยเหลือเสด็จพ่อนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพอทราบอย่างนี้นะครับเพื่อนเขาก็ถึงสดุดีนะครับกษัตริย์ของประเทศไทยไปทั่วโลกนะครับเพื่อนจะเห็นได้นะครับจากวันที่พระองค์ท่านสวรรคตนะครับทั่วโลกเนี่ยจะต้องรู้จักในหลวงรัชกาลที่เก้าแทบจะไม่มีประเทศไหนไม่รู้จักเลยนะครับสหรัฐอเมริกานะครับที่แพ้สงครามในเวียดนามนะครับเพื่อนอับอายครับพอเห็นว่าไทยเนี่ยรอดนะครับโอ้โหคราวนี้ก็ดีกระดาโอ้โหเต้นกันทั้งสภานะครับ <laughs> โอ้ยในคองเกรสเต้นกันหมดเลยเอาแอดมึงรู้ได้ยังไงว่ามึงเข้าไปเต้นอยู่กับเขาเด้อเฮ้ยเปล่าเปล่าโอ้ยเป๋ยป่องแหมกูกำลังจะเล่าให้ฮาวเลยแหมพอดีว่าแอดฝันนะครับ <laughs> โอ้มึงอย่าเพิ่งมาเบรกกูได้ไหมวะน้ำตาเลยแอดฝันแอดคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละครับเพื่อน <laughs> โอ้ยคราวนี้เขาก็ดีใจครับเขาก็ถือว่าเป็นผลงานเขาก็มาเอาเราไปเป็นพวกนะครับผ่านการทูตนะครับมาคุยกันมาเจรจากันเฮ้ยเฮ้ย you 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 กับ I เราเคยเป็นพันธมิตรกันมาก่อนนะอย่างนั้นอย่างนี้นะสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะเราก็เคยช่วย <laughs> โอ้มาน้ำตาจะไหลนะครับประเทศไทยก็อ้าวระหว่างนั้นนะครับเพื่อนๆระหว่างที่สงบศึกแล้วนะครับเพื่อนๆจีนนะครับเวียดนามนะครับลาวนะครับแล้วก็กัมพูชาเนี่ยเสียหายค่อนข้างหนักครับเพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างบ้านแตกสลายขาดครับเพื่อนทุกกิจการใดๆมันก็เลยค่อนข้างเงียบสงบในช่วงนั้นนะครับไทยเนี่ยเห็นสหรัฐอเมริกาเข้ามาก็แหมเราได้ผลประโยชน์ได้ได้ค้าขายได้นะครับ <laughs> โอ้ยคราวนี้อเมริกาก็พยายามนะครับเดี๋ยวหยิบยื่นอันนั้นให้อันนี้ให้นะมีข้อเสนออย่างเงี้ยลดภาษีอย่างนี้นะนายูเอาไปเลยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพื่อนประเทศไทยก็เริ่มค่อยๆเติบโตนะครับจนพลิกฟื้นนะครับเพื่อนๆภายหลังนะครับอเมริกาก็เริ่มกระแสเข้ามาก็เฮ้ยมาซ้อมรบกับไอ้ไม้ไอเนี่ยมีฝีมือมีทักษะนะเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับทำไมพวกมึงเก่งอย่างว่าทำไมพวกยูเก่งอย่างว่าทำไมยูอดทนอย่างว่าตัวก็เล็กกินก็น้อยทำไมมันอืดอืดแบบ <laughs> น้ำตาจะไหลเนี่ยตัวไหลเบลเลอร์เบล่าเลยโหกินข้าวก็เปลืองกินดีกินอาหารฝรั่งทีชุดหนึ่งก็หลายกระตังพวกยูแหมข้าวเหนียวปั้นปลาร้าตัวอยู่กันได้ยังไงวะ <laughs> น้ำตาจะไหลนะครับอเมริกาก็งงเป็นไก่ตาแตกนะครับก็ต้องเข้ามาฝึกกันอยู่เรื่อยๆสหรัฐก็เลยไม่กล้าทิ้งไทยนะครับตั้งแต่ตอนนั้นก็พยายามแหละครับพอมีเหตุบ้านการเมืองนะครับที่มีเรื่องที่แบบว่าไม่เหมือนปกติอย่างเงี้ยกรณีอย่างทหารเนี่ยเข้ามาดูแลประเทศอย่างเงี้ยนะครับสหรัฐอเมริกาก็จะนิ่งเฉยไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดเห็นใดๆมากไม่กล้าละลาบละล้วงมากเกินไปนะครับอันนี้เพื่อนๆลองสังเกตได้จากในอดีตแม้ว่าบางรัฐบาลเป็นทหารนะครับสหรัฐอเมริกาก็ยังคุยและเจรจาได้อย่างดีนะครับอาจจะมีเรื่องที่แบบว่าอาจจะเขาจะต้องออกมาแต่เขาก็ไม่กล้าพูดอะไรที่มันรุนแรงนะครับที่มันกระทบกระเทือนจิตใจของคนไทยและก็ประเทศไทยครับเพราะเขาเกรงกลัวนะครับว่าเขาจะเสียพันธมิตรนะครับที่ดีที่สุดนะครับในภูมิภาคนี้นะครับที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับแม้เวลามีอะไรเพื่อนๆสังเกตได้นะครับสหรัฐอเมริกานะครับจะร้องขอให้กองทัพเราเนี่ยช่วยพิจารณานะครับในการส่งทหารไปช่วยที่นั่นช่วยที่นี่นะครับเขาจะมองเราเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ น้ำตาร่วงนะครับ แล้วไอ้หุ่นซวยนะมันเป็นใครนะครับแหมมันมาซ่ามาเซ่ออะไรนักหนานะครับ แล้วก็นักการเมืองบางคนนะก็อย่ามาด้อยค่าทหาร อย่ามาด้อยค่าประเทศชาตินะครับ บอกตรงๆนะครับ พวกคุณมีอยู่กินอยู่สบายได้เนี่ยอพยพมาจากจีนลาวเขมรเวียดนามเนี่ยนะครับบอกตรงๆเลยนะครับ ก็เพราะผืนแผ่นดินนี้แหละครับทหารที่เขาเสียสละนี่แหละครับ ควรให้เกียรติเขาเขาก็คือประชาชนนะครับ ไม่ใช่คนอื่นคนไกล ทหารก็คือประชาชนนะครับ ทหารก็คือลูกหลานของประชาชนคนไทยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจ็บปวดใจเมื่อคนรักนั้นมาตีจาก จึงต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานเพื่อยอมใจ กินทั้งน้ำตา ที่มันรินไหลเมื่อรู้เธอจากไป ช้ำใจเลยโสดบะหมี่ปาโท ไอโลตาปอน <laughs>